สวัสดีค่ะ พรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะคะ ก็จะเป็นคลิปสอนการใช้งานนะคะของอ่ารถเกี่ยววางรายนะคะ ตัวนี้เป็นแบบสองชั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปสอนการใช้งานวิธีการใช้งานนะคะ แล้วก็วิธีการดูแลรักษาของชุดหัวเกี่ยวตัวนี้ด้วยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะใช้เป็นเครื่องยนต์นะคะ หกถึงเจ็ด แรงม้านะคะ กุญแจสตาร์ทนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าตัวนี้มันมีกลไกมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นระบบของกำเลี้ยวนะคะ ตัวนี้คือกำเลี้ยวนะคะ จะมีสองข้างนะคะ ส่วนตรงกลางตัวนี้นะคะ คือตัวเบรกนะคะ แล้วก็อันนี้คันเร่งนะคะ ตัวนี้คันเร่ง แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวลูกเตะสายพานนะคะ ก็คือเวลาเราใส่เกียร์ปุ๊บ แล้วเราก็มาเตะลูกเตะตัวนี้เพื่อให้รถมันทำงานนะคะ แล้วก็ส่วนเกียร์นะคะ ก็จะมีสามเกียร์เดินหน้า แล้วก็หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ ก็ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะคะ เพราะว่าเครื่องมันเป็นกุญแจสตาร์ทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับระดับความสูงต่ำของหัวเกี่ยวนะคะ ก็ตอนนี้คืออยู่ระดับกลางนะคะ อ่า มันจะมีสามระดับก็คือระดับต่ำสุด แล้วก็ระดับกลาง แล้วก็ระดับสูงสุด ระดับสูงสุดนี่มันจะเป็นระยะเคลื่อนที่นะคะ ก็คือสมมติว่าเราเราจะวิ่งรถไปไปในพื้นที่ไกลๆ เราก็เอาใส่ที่ระยะสูงสุดได้เลย ก็ตอนกลไกก็มีแค่นี้นะคะ ส่วนวิธีสตาร์ทเครื่องนะคะ วิธีสตาร์ทเครื่องตัวนี้ เครื่องตัวนี้มันจะต้องโช้คนะคะ ลูกค้า โช้คตัวนี้นะคะ โช้คแล้วก็บิดกุญแจสตาร์ทเลย อ่าเดี๋ยวบิดให้ดูนะคะ พอเครื่องติดแล้วนะคะ ก็ปิดโช้ค นี่ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะเร่งคันเร่งช่วยนิดนึงก็ได้ ถ้าเกิดในกรณีที่มันไม่ติดนะคะ โอเค เดี๋ยวอันนี้จะดับก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาทดสอบระบบของหัวเกี่ยวนะคะ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ใช้งานง่าย เกียร์เราก็ใส่เกียร์ปกติเลย โอเค เดี๋ยวจะมาทดสอบ หัวเกี่ยวนะคะ ว่ามันทำงานยังไงนะคะ สตาร์ทเครื่องนะคะ อ่า อันนี้เกียร์หนึ่งนะคะ แล้วมาดูเกียร์ถอย อ่า เกียร์ถอยนะคะ นี่ เออ หัวเกี่ยวมันก็จะทำงานประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเกี่ยววางรายนะคะ โอเค โอเค ก็ ประมาณนี้นะคะ มันก็ใช้งานง่ายไม่มีอะไรมาก แล้วก็ส่วนเกียร์นะคะ ตัวนี้ เกียร์ เกียร์หนึ่งอยู่ไหนพี่ อ่า เกียร์หนึ่งนะคะ อันนี้เกียร์หนึ่ง อันนี้เกียร์สอง แล้วก็อันนี้เกียร์สามนะคะ ส่วนอันนี้คือเกียร์ถอยหลังนะคะ อันนี้คือเกียร์ถอยหลังนะคะ โอเค แล้วก็ ก็ต่อไปก็จะมาอธิบายการววิธีการดูแลรักษาของหัวเกี่ยวนะคะ ตัวนี้ตัวหัวเกี่ยวตัวนี้มันเป็นโซ่นะคะ เป็นโซ่ลำเลียง วิธีการรักษาเราก็ใช้อ่าเป็นน้ำมันเครื่องก็ได้นะคะ หยอดก่อนใช้งานทุกครั้ง แล้วก็หลังใช้งานทุกครั้งนะคะ แล้วก็หยอดตรงใบตัดด้วยก็ดีนะคะ นี่ใบตัดตัวนี้มันก็เป็นกลไกของใบแบตเตอเลี่ยนนะคะ ตัวนี้ อ่าเราก็หยอดไว้เลย สมมุติว่าหลังใช้งานแล้วปุ๊บเราไม่ได้ใช้งานเราก็หยอดทิ้งไว้เลย กันสนิมมันขึ้นนะคะ โอเค มันก็ไม่มีอะไรมาก งั้นขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ